สวัสดีคนมีฝันทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมที่ใช้ผ่านหออาจารย์เอ้อหลงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้อาวุธลับนะ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็มีอาวุธลับนะครับ ดอกสาลี่เนี่ยผมก็มีนะ แต่ว่ามันแค่สี่ดาวเอง ก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆที่ไม่มีแล้วกันนะ ก็ทีมที่ต้องใช้เนี่ย จะเป็นทีมความไวที่เน้น damage จากมังกรน้อย แล้วก็อาจารย์เอ้อหลงเป็นหลัก ก็จะมีหลงหลง มานาศูนย์หัวอู่ซิงเซียง มังกรน้อย แล้วก็อาจารย์เอ้อหลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวงแหวนกันเลย วงแหวนที่ใส่เนี่ยจะเป็น สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ วงแหวนที่ห้าเป็นแมงป่องหยกพิโรธ แล้วก็อาจารย์เอ้อหลงใส่เป็น สองหนึ่งหนึ่งสอง วงแหวนที่ห้าเป็นแมงป่องหยกคมกล้า หลงหลงใส่หนึ่งสองหนึ่งสอง แล้วก็วงแหวนที่ห้าเป็นอย่างรู้ หัวอู่ใส่เป็นสองสองสองหนึ่ง วงแหวนที่ห้าเป็นแมงมุมนรกเทพวาจา มานาศูนย์ใส่เป็นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง แล้วก็วงแหวนที่ห้าผมใส่เป็นบุกค่ายนะครับ จิงเซียงใส่เป็นสองหนึ่งสองสอง วงแหวนที่ห้าเป็นบุกค่ายเหมือนกัน โอเค การอัพแต้ม มังกรน้อยให้อัพเป็นคีคี rate ล้วนเลยนะครับผม แล้วก็เออหลงเนี่ยคีอาจเป็นคี damage เลย เพราะเราจะเราจะให้เขาโกรธนะ หลงหลงอัพ speed แล้วก็ตัวที่เหลือนี่อัพ speed หมดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเน้นให้เขาไวที่สุด โอเค เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเล่นเลยนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าผมก็หาเทคนิคนานเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ ผมก็เล่นไปเรื่อย ปรับแก้วงแหวน ปรับแก้ skill ไปเรื่อยๆนะ ก็ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ combo skill ให้ดูนะ เริ่ม turn มาเนี่ย เขาจะเล่นก่อนเราเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะ เอ่อ เมื่อถึง turn เราแล้วเนี่ย ให้หลงหลงเนี่ย เรา buff เดี่ยวใส่ให้มานาศูนย์นะครับ เพื่อไม่ให้มานาศูนย์เราเนี่ยตายก่อนนะ อ่า buff ไป แล้วก็มานาศูนย์แบบตัวอื่นเนี่ย เราก็ตีธรรมดาหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับ เราค่อยไปรอเล่นหลังจากเราย้อนเวลากลับมาแล้วนะ โอเค ก็ให้เขาตีไปก่อน เดี๋ยวเยี่ยนระเบิดเนี่ย เราก็ตายหมดแล้ว อ่ะ นี่ครับ มาศูนย์เราเหลือคนเดียว เขาจะย้อนเวลานะ นี่ ย้อนเวลากลับมาเราจะได้เล่นก่อนนะ ให้มานาศูนย์เราเนี่ยกด buff หมู่เนี่ย skill เนี้ย เพิ่มเกจมานาแล้วก็เราจะได้เร่ง turn ด้วยนะ
มันพี่ไข่แล้ว
โอเค กดไปปุ๊บ มาถึง turn หัวอู่ หัวอู่เราเนี่ย buff เดี่ยวให้กับ
ของนี่
มังกรน้อยนะครับ เพื่อเพิ่ม damage
แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า แล้วนี้เราได้ล่น turn อีกทีหนึ่ง เราก็ล่น turn ไปครับ เอ้อหลงเนี่ย ให้เราตีใส่เอ้อหลงนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ตอนนี้ผมคิดอยู่ อ่า ตีใส่เอ้อหลงไปนะครับ เพื่อป้องกันการสะท้อนนะครับผม เนี่ย ถ้าสมมุติเราไปตีใส่ตัวอื่นเนี่ย ตัวอื่นตายเนี่ย เราจะโดนพลังของเอ้อหลงเนี่ย หรือว่าตัวไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมน่าจะเป็นเอ้อหลงเนี่ย สะท้อนกลับมา ทำให้เอ้อหลงเราตายนะ อ่ะ เราก็เร่ง turn ไปครับผม มาศูนย์เราก็ buff ไป ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ buff เดี่ยวไหมครับ อันนี้ buff เดี่ยวให้กับหลงหลงนะครับผม เพื่อที่จะโยน buff เดี่ยวคืนมาอีกนะ อ่า โยน buff เดี่ยวมาคุ้มครองเอ้อหลงนะครับ เพื่อที่จะไม่ตายนะ มาถึงคิวพระเอกเราแล้วครับ กด skill ไป ตุ้ม เป็นไงครับ อันนี้กลางหอแก้ว ต้น turn ถึงตรงนี้เราก็ปลอดภัยแล้วครับผม อ่า อ้วนไฟวางมา นี่ครับ ก็แค่นี้เราก็ผ่านแล้วครับผม ง่ายๆโอเค เราก็โยนมาให้กับเอ้อหลงครับ เพื่อปิดเกม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะได้ step แบบนี้เนี่ย ผมก็ลองลองมาเยอะนะครับ เนี่ยดูจากคลิปเนี่ยประมาณ แปด นาที ก็ลองผิดลองถูกมากว่าจะได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เอาวิธีนี้ไปทำตามนะ ก็คงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับการรีรอบเพื่อให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่ผมได้ทำไว้นะ แต่รับรองเลยว่าถ้าเราไม่มีอาวุธลับดอกสาลี่เนี่ยสามารถผ่านได้นะครับ หออาจารย์เอ้อหลงเนี่ยผมก็ผ่านให้ดูแล้วนะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรจะติหรือว่าแนะนำเนี่ยสามารถพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย